สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระกริ่งใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะฮะ ของวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับพระเกจิร่วมเสกเพียบเลยนะครับผม นะครับ มีอาจารย์ทิมวัดช้างให้ นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ววัดปราสาทช่วงนั้นนะมีมีไฟไหม้นะฮะ ก็เลย อาจารย์ทิมนะครับมีหลวงปู่ทวดเข้าไปเข้าฝันอาจารย์ทิมนะครับให้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษก แล้วก็มีพระเกจิอีก หลายท่านหลายองค์นะครับที่มาช่วย ในพิธีร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะครับ นะครับอย่างหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันท่านก็มานะครับหลวงพ่อคล้ายท่าน นะเสกน้ำมนต์นะ ลงขวดนะครับอมน้ำมนต์ในปากแล้วก็บ้วนลงขวด ได้เลยนะครับถ้าเป็น หลวงพ่อจงก็คือท่านวันนั้นมาเจอกันในพิธี พุทธจีพาศตวรรษ หลวงพ่อจงนั่นก็เสกแต่ว่าไม่ต้องมีน้ำนะเสกเข้าขวดเหมือนกันออกจากมือ นะครับก็พิธีนี้เหมือนกันก็มาพิธีนี้นะครับหลวงพ่อจง หลวงพ่อน้อยไปทำศาลา <coughs> นะครับ เป็นพระเกจิยุคนั้นดังๆยุคนั้นทั้งนั้นเลยนะครับว่ากันว่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหก เนี่ย นะครับพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย นะครับจัดได้ยิ่งใหญ่นะครับจะเป็นรองก็แต่พิธีพุทธยี่ห้าศตวรรษใน สองพันห้าร้อยห้า เท่านั้นเอง เออ สองพันห้าร้อย นั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อโตมานะครับหลวงพ่อโตวัดประดู่ชิมพีวัตถุมงคลก็มีราคาแพง นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามก็มานะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แต่ละองค์วัตถุมงคลจะมีราคาสูงนั่นเลยหลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงพ่อทิมวัดลานไร่นะครับวัตถุมงคลก็ราคาสูงนะครับหลวงพ่อทิม หลวงพ่อเขียววัดหลวงบนนะครับหลวงพ่อจงที่บอกมาแล้วนะครับก็คือ เสกแล้วก็ น้ำมนต์จากมือเลย นะครับไม่ต้องท่านสำเร็จกสิณน้ำนะครับก็ถ่ายรูปเก็บมาเป็น หลักฐานจุดปัจจุบันนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่เห็นได้ด้วยตาเนื้อเลยนะ แล้วก็หลวงปู่ศรีวัดสแกหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ห้อยคงไม่ไหวยกเว้นคนชอบองค์ใหญ่ๆนะครับ เกือบหกเซนนะถ้าผมว่านะ น่าจะประมาณหกเซน เจ็ดเซน ใหญ่ปึ๊กเลยนะเจ็ดเซน นะก็คือต้องเอาเป็น พระตั้งนะครับในบุษบกเลยดีนะทำไปเช่าซื้อบุษบกมาใส่แล้วก็ตั้งไว้บูชาดี นะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะแต่ว่าเนื่องจาก ผ่านระยะเวลามานานนะปัจจุบันหกแปดผ่านระยะมาแล้วถึงหกสิบสองปีก็สนิมกิน นะครับ ก็เป็นโบราณดีนะ นะ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้มองว่าพระแท้แน่นอน นะเพราะว่าพระเก๊ทำไม่ได้แน่ผิวนี้ หนักกึกเลยนะครับแล้วก็เสียงกิ่งก็ยังดังกังวาน นะครับ สวยนะ โบราณดีนะ แล้วก็พิธีใหญ่ นะ พิธีอย่างนี้ในปัจจุบันไม่มีนะเกจิดังๆนี้ก็เป็นมิ่งขวัญสิริมงคลนะครับช่วงปัจจุบัน ภัยพิบัติเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวนู่นนี่นี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ต้องหาสิ่งที่ ปลุกปลอบให้กำลังใจนะครับ ไม่มีทางพึ่งอื่นนะเพราะว่า เรื่องของภัยธรรมชาติตอบไม่ได้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ตอบไม่ได้เลยว่า นะครับแผ่นดินจะไหวเมื่อไหร่ นะครับฉะนั้นตอบยากก็เอาเอาสิ่งที่เป็นเครื่องกำลังใจแล้วก็นึกถึงพุทธานุสตินะครับเป็นพุทธานุสติ ไว้นะครับ โอเคนะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ